สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องโรฮิงญาเกมมิ่งนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวแผนที่ผมใช้ขึ้น Super Champion แล้วกัน ก็คือเมื่อวานผมขึ้นเป็น Super Champion แล้วนะ แต่ว่าเหมือนกับว่าวันนี้ผมไม่ได้ยังไม่ได้เล่นนะ มันก็เลยกลับมาที่ Rank Champion Ranking ห้าสิบห้า นะ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า แผนที่ผมใช้ก็จะเป็น สี่ห้าหนึ่ง ซึ่งแผนนี้เราจะเล่นเป็นปีกสองข้างนะครับ มันจะไม่ใช่แผน default นะ นี่มันจะเป็น อาร์ เอ็ม แอล เอ็ม อ่ะ แล้วแผนนี้บุกยังไง เล่นยังไง เวลาบุกนะครับ ผมจะใช้ สาม ตัวนี้ สาม ตัวนี้นะ กด อ่า แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง เอ็กซ์ แอล หนึ่ง ส่งก็คือการทำชิ่งแล้วเติม ส่งแล้วเติม ส่งแล้วเติม สามตัวนี้ตลอด ตลอด เว้นแต่บอลอยู่ครึ่งสนามเรา เราจะไม่กดชิ่ง เพราะมันจะไม่มีตัวรับบอลนะ ผมไม่รู้คนอื่นเล่นยังไงนะ แต่ผมเล่นอย่างนี้นะ อ่ะแล้วพี่ ไอ้ปีกสองข้างอ่ะ มีไปทำหาอะไร ปีกสองข้าง มีแว็บพักบอลครับ ก็คือสมมุติเราส่งแล้ว เออ สี่ตัวนี้ สามตัวนี้ สี่ตัวนี้ ตันปุ๊บ เราต้องออกปีกเพื่อพักบอล เอาพี่แล้วพักบอล แล้วยังไงอะ กลับมาที่เดิมมันก็ต้องตันป่ะ ไม่ใช่ครับ คือเราได้พักบอลปุ๊บ เราไม่ใช่ว่าพัก เราก็ต้องเลี้ยงนิดนึง ครึ่ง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  ดึงตัวประกบของเขาให้เท สมมติ อ่ะ บอลที่กุลิต ก็ต้องให้กุลิตอะทำยังไงก็ได้ให้ตัวประกบเขาอะเทมาฝั่งนี้ เพื่อจะให้ฝั่งเอ็มบัปเป้อะว่าง แล้วก็จ่ายให้โรนัลโด แค่นี้ครับ วิธีการเล่นนะ ส่วนเกมรับผมก็ใช้แค่ในหกตัวนี้ อ่ะ วงนี้นะ ครับผม ตามนี้ เกมรับ ซึ่งจะกด กดดันสูง มีเช็คกับหน้าบ้าง อะไรบ้าง แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ ส่วนแท็กติกนักเตะของทีมผมก็จะเป็น เอ อาร์ หนึ่ง ดี พี หนึ่ง เอส อาร์ หนึ่ง เอ อาร์ หนึ่ง คือหาช่องและยืนตำแหน่ง คืออันเนี้ย สมมติ สมมตินะครับ ได้บอลปุ๊บ โรนัลโดมันจะวิ่งเติมไปเลย อ่า เอ อาร์ หนึ่ง อันเนี้ยเวลาสมมติเราเสียบอลปุ๊บ โรนัลโดก็จะพยายามช่วยบีบ วิ่งไปยังหาพื้นที่เพื่อเกมลุก อันนี้ก็คือเหมือนวิ่งหาช่องว่างผมก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะปรับตามคนอื่นเขาอันนี้ อันนี้ก็ผมก็ปรับเป็นกดดันกับ ทะลุไปยังกรอบเขตโทษ อ่ะ ทีเด็ดคือตรงนี้เลย สี่ สี่ สอง หลายๆคนถามว่าทำไมพี่ถึงไม่เล่นตัดเข้าใน ไอ้ผมบอกครับ ปีกสองฝั่งผมมีไว้พักบอล ถ้าคุณเอามันตัดเข้าใน มันจะกลายเป็นกองหน้าหรือกองกลางไปเลย เพราะมันจะบีบเข้ามา ซึ่งทำให้ผมไม่มีตัวพักบอลแล้วทำให้ผมเสียบอลง่าย ใช่ ตามนี้นะ ที่เหลือก็จะเป็นไม่ดัน ไม่ดัน ไม่ดันทั้งหมด อ่ะ แท็กติกทีมก็จะประมาณนี้ ก็ไม่ต่างกับใคร ไม่ต่างกับคนอื่นหรอกมั้ง ก็คล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้เล่น ก็จะเป็น เจ็ดสิบ ห้าสิบ หกสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ สามสิบสี่ ห้า ห้าสิบ ก็ทั่วๆไปนะ อ่ะ ก็เดี๋ยว พูดแล้วก็ เดี๋ยวไปลอง เล่นกันในเกมดีกว่า อ่ะ ผมก็เจอนักผู้เล่นที่ชื่อว่า ยี่สิบเก้า เค คิว ซึ่งก็เป็นแรงแชมเปี้ยนเหมือนกัน โอเค ก็เดี๋ยว มาชมเกมกันนิดๆหน่อยๆนะ ก็คือจังหวะสำคัญสำคัญของเกมที่ผมจะบอกก็คือ อ่ะ อย่างเริ่มเกมมาผมก็จะดูเชิงก่อน ส่งไปส่งมาก็ยังไม่ได้มีจังหวะหวือหวาอะไรแรกๆ นี่ครับ ก็คือขึ้นเกมเรื่อยๆ ไม่มีการรีบ ไม่มีการร้อนนะ เพราะว่าผมจะไม่พยายามรีบเพื่อที่จะให้ตัวเองเสียบอล แล้วก็ให้ตัวเองเล่นยาก เพื่ออะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ก็คือเล่นไปตามเกมเรื่อยๆ ดูจังหวะนี้ แหม เราเกือบจะได้ครับจังหวะนี้ ก็ไม่มีอะไร อ่ะ เรามาดูผมสวิตช์ตัวบ้าง การสวิตช์ตัวผมจะใช้เป็นอนาล็อกขวานะครับ ถ้าสังเกตอ่ะ มีการกดกดดันสูง ดูจังหวะนี้ให้ดีนะ ผมพลาดนะ กุลิตพลาดแล้วจังหวะนี้ก็คือเอา แต่ว่าจังหวะนี้ผมก็อะไรผมรู้แล้วว่าเขาต้องส่งตัวนี้แน่นอน ก็คือจะวิ่งมาดักดู เราก็ขึ้นเกมของเราเรื่อยๆเรื่อยๆ เกมก็ไม่มีอะไรครับ ก็ อ่ะ จนกระทั่งดูจังหวะนี้นะครับ ที่ผมได้ประตูก็ดู เวียร่าจ่ายบอลมา ลุดกุลิตจ่ายบอลเข้าในมาจังหวะนี้ ปึ๊บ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  อ่ะ ผมก็ออกมาเหมือนเดิมปึ๊บ จังหวะนี้ปึ๊บ อ่ะ วางแล้วดูครับ ดูครับ ดูจังหวะนี้นะ ผม เล่นจนโยฮันครับ มีจังหวะพื้นที่แล้วดึง แล้วก็ปั่น หายเลยครับ ก็คือหายเลยครับ ถ้าจังหวะโยฮันครับปั่นจังหวะนี้ ไม่ต้องห่วงครับ เล่นไม่ยากครับ แผนนี้เล่นกันแบบต่อบอลเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อนอะไร มาดูจังหวะผมเสียประตูนะ อันนี้คือผมพลาดจริง ดูครับ ดู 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 นี่ครับ สวิตช์ตัวมั่วมากครับ จังหวะนี้ผมบอกเลยว่าสวิตช์ตัวมั่วมาก เดี๋ยวดูนะครับ ดูครับ อันนี้คือจังหวะนี้ จะถามว่าดวงด้วยไหมก็ น่าจะเป็นดวงไม่ดีด้วยแหละผม ประตูปัดไปเข้าทางเขาอ่ะ ก็จะเป็นจังหวะหนึ่งหนึ่งนะครับ อ่า นี่ครับ press ได้แล้วก็ press ผมสังเกตว่าผมจะ press ถึงตัวเขาไวมาก เพราะว่าผมต้องการบอลที่จะมาเล่นให้ได้ไวที่สุด แล้วผมเพื่อที่จะขึ้นไปทำประตูนะครับ ดูครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูจังหวะที่ผมได้ประตูขึ้นนำอีกรอบนึงนะครับ ดู ดูให้ดี นี่ครับ ดูครับโยนครับ ดึงอีกแล้ว แล้วนี่ครับ ท่านี้คือท่าที่ต้องใช้จริงๆทุกเกมที่ผมเล่น ต้องใช้นะ ต้องใช้เลยเกม ท่านี้ไม่เป็นท่า Heel Flick อ่า ถ้าก็คือกด unlock หน้าหลัง unlock ขวานะ กดหน้าหลังหนึ่งทีก็จะเป็นท่านี้ ดูไปเรื่อย พลาดอย่างไม่น่าให้อภัยผมบอกเลย นี่ครับ โดยเขากดดันสูงขึ้นมา เช็คลำหน้า จังหวะนี้ แล้วเดี๋ยวดูโรนลโด ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ โล่งแบบโล่งจริงครับ มันสวิตช์พลาดได้ยังไง ลูกนี้ โอ้โห ไม่น่าให้อภัยนะ เล่นอย่างนี้ผมจริงๆ <laughs> ควรจะแพ้ด้วยนะครับผม ผมเล่นแบบฟอร์มไม่ดีเลยตอนนี้ อ่ะ เราก็จะมาดูครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัวเป็นเอาโรนัลโด สักนาทีเจ็ดสิบเนี้ย ควรจะเปลี่ยนตัวเพราะหมดละปีกแรงแล้วหมด มาโรนัลโดกับเหยินโรนัลโดลงมา แล้วก็โรนัลโดไปยืนหน้าเลย อ่ะ แล้วดูครับ ก็ส่ง ผมก็เล่นใจเย็นเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนอะไรครับ บอลเสมอ ก็โรนัลโดไปยืนหน้าเลย อ่ะ แล้วดูครับ ก็ส่ง ผมก็เล่นใจเย็นเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนอะไรครับ บอลเสมอ บอลไม่ได้โดนนำครับ อ่ะ นี่ครับ อันนี้คือจังหวะเนี้ย ผมมองว่า เหมือนเป็นดวงผมด้วยนะ ดูโรนัลโดลงมา super sub เฉย โอ้โห ยิงง่ายๆเลยครับ ไม่มีอะไรเลยนะ ลูกนี้ก็ชิวๆครับ ไปครับผมก็ อันนี้ผมต้องเน้นแล้วนะ เพราะว่าดูครับ ถ้าการเล่นแรงสูงคุณต้องสังเกตเวลาด้วย อ่า จังหวะนี้ผมควรเน้นแล้ว ผมต้องรีบเอาบอลมาอยู่ของผมให้ได้ ผมต้องเป็นฝ่ายครองบอล ไม่งั้นผมจะโดนเขาบี้บี้เรื่อยๆแน่นอน เพราะว่าเขาต้องการประตูครับ นี่ครับดูครับ สวิตช์ตัวปุ๊บ เกือบโดนครับลูกนี้ สมาธิสูงแค่ไหนก็เกือบโดนได้ครับ <laughs> อ่ะ ก็จะเปิดบอลออกมา นี่ครับ สี่นาทีนี้บอลต้องอยู่ห้ามอยู่ฝั่งเขาเลยครับ เราต้องเล่นให้ของเราให้ได้ ดูครับ อืม เกือบไปเหมือนกันครับ อ่ะ โรนัลโดครองบอล ดู ดูลูกจังหวะนี้ผมไม่ยิงนะ ผมไม่ยิงเพราะผม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมผมไม่ยิง แต่ว่าจังหวะนั้น ผมยิงแล้วผมน่าจะเสียบอล และน่าจะยาวซะมากกว่า ผมก็เลยคิดว่า เออ กูเล่นแบบว่าไอ้นี่ดีกว่า เอาชัวร์ แล้วก็นี่ครับ ผมก็ไม่ได้บุกอะไรเยอะแยะ เห็นไหมครับ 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 เพราะเวลาใกล้หมดแล้ว ผมไม่ต้องไม่ต้องรีบ อ่ะ ก็จบเกมครับ เป็นอันว่า นี่ครับ ผมก็ได้มา ยี่สิบแปด แต้ม ก็กลับมาแรง SUPER Champion เหมือนเดิม แต้ม สองพันเจ็ดร้อย นะครับ อ่ะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ก็คลิปก็จบเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ